ตอนที่สองบอสหมาป่าสามหัวกราสในขณะที่วิทูลกำลังครุ่นคิดหาวิธีสู้กับมันอยู่นั้นหัวข้างขวามือสุดของมันก็ยืดยาวพุ่งเข้ามาโดยที่เขาไม่ทันได้ตั้งตัววิทูลเห็นดังนั้นจึงไม่รู้ว่าจะทำอะไร ได้แต่ยกโล่ขึ้นเพื่อป้องกันการจู่โจมของมันแค่เท่านั้นปัง เมื่อหัวของหมาป่าพุ่งเข้ามาอัดกระแทกกับโล่ร่างของวิทูลก็กระเด็นออกมาด้วยความเร็วร่างของเขาพุ่งกระแทกกับตึกร้างที่อยู่ห่างออกไปประมาณสามสิบเมตรแล้วร่วงลงพื้นเขากระอักเลือดออกมาคำใหญ่ พร้อมกันนั้นโล่ของเขาก็แตกกระจายออกเป็นเสี่ยงบ้าเอ้ยโล่แตกเลยแล้วเราจะป้องกันการโจมตีของมันได้ยังไงกันวิทูลบ่นออกมาอย่างหัวเสียเขานึกไม่ถึงเลยว่ามันจะยืดคอออกมาได้นี่มันเกินคาดของเขาไปมาโข ยังไม่ทันที่จะได้ทำอะไรต่อเจ้าหมาป่าสามหัวก็สร้างวงแหวนเวทขนาดเล็กออกมารอบกายจำนวนมากกว่ายี่สิบอันนั่นมันอะไรกันวิทูลรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันไม่ใช่เรื่องดีแน่วงแหวนเวทพวกนั้น ดูเหมือนกับจานที่ลอยอยู่กลางอากาศแล้วหันหน้ามาทางเขาป้าบ จากนั้นก็มีแท่งหนามขนาดเท่าๆกับแขนของเขาพุ่งเข้ามาใส่วิทูลเบี่ยงหัวหลบออกมาด้านข้างทำให้แท่งหนามอันนั้นพุ่งปักเข้าที่ผนังของตึกร้างที่อยู่ด้านหลังของเขานั่นทำให้เขารู้แล้วว่าวงแหวนเวทพวกนั้นคืออะไร มันคือเวทมนต์ของเจ้าหมาป่าสามหัววิทูลรีบลุกขึ้นแล้ววิ่งหนีออกไปทำให้แท่งหนามเหล่านั้นพุ่งตามเขาไปด้วยเปิดใช้ skill เผ่นป่าราบวิทูลวิ่งหนีออกไปพร้อมกับเปิดใช้ skill เผ่นป่าราบ นั่นทำให้ความเร็ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ล่าถูกลดลงแล้วมาเพิ่มให้กับตัวเขานั่นเองแต่ถึงกระนั้นเจ้าหมาป่าสามหัวก็ยังเร็วอยู่ดีความเร็วลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีปัญหาสำหรับมันเลยแม้แต่น้อยอะไรกัน ขนาดขโมยความเร็วมาตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเรายังเร็วไม่สู้มันอีกงั้นหรอจะมีวิธีไหนเอาชนะมันได้บ้างหรือเปล่าเนี่ยวิทูลหาวิธีที่จะเอาตัวรอดจากเจ้าหมาป่าสามหัวให้ได้ ตอนนี้เขาสามารถวิ่งได้ไวกว่าแต่ก่อนมากทีเดียวถ้าให้ลงแข่งวิ่งสี่คูณร้อยตอนนี้เขาก็มั่นใจได้ว่าเขาจะไม่เป็นที่โหล่อย่างแน่นอนแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าเจ้าหมาป่าสามหัวตัวนี้ เขาคิดว่าตัวเองเป็นแค่เด็กน้อยที่วิ่งหนีผู้ใหญ่หรือเป็นแค่หนูที่วิ่งหนีแมวเพียงเท่านั้น skill สอดรู้สอดเห็นในตอนนั้นเองเขาก็นึกขึ้นได้ว่าเขาเพิ่งได้รับ skill สอดรู้สอดเห็นมา ไม่ลังเลไรเขาก็เปิดใช้งานมันทันทีพลันนั้นปรากฏข้อมูลจำนวนมากขึ้นแก่สายตาของมันตึกเก่าหนึ่งร้อยเมตรตึกเก่าสองร้อยสามสิบเมตรตึกเก่าสองร้อยสามสิบห้าเมตรหลุมลึกสามร้อยเมตรซากตึกสามร้อยสิบเมตรตึกเก่าสามร้อยสี่สิบสามเมตรอาคารร้างสี่ร้อยเมตร เหวลึกสี่ร้อยสิบเมตรนั่นคือข้อมูลของสิ่งพวกตึกร้างและสภาพของถนนพวกมันปรากฏระยะทางของสิ่งต่างๆให้เขาเห็นเหวลึกงั้นหรอวิทูลสะดุดตากับเหวลึกที่อยู่ห่างออกไปกว่าสี่ร้อยเมตร เขาพลันนึกอะไรดีๆขึ้นมาได้จึงวิ่งล่อเจ้าหมาป่าสามหัวไปทางนั้นเขาต้องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเดิมพันกับแผนการครั้งนี้ของเขาถ้ามันได้ผลเขาจะรอดแต่ถ้ามันไม่ได้ผลนั่นก็แปลว่าเขาก็จะต้องตายเข้ามาเลย ไอ้หมาบ้า วิทูลร้องขึ้นก่อนจะออกแรงวิ่งตรงไปในทิศทางที่มีเหวลึกอยู่ เจ้าหมาป่าสามหัวเองก็วิ่งไล่ไม่หยุดหย่อน เหวลึกสามร้อยเก้าสิบแปดเมตร เหวลึกสามร้อยเก้าสิบห้าเมตร เหวลึกสามร้อยเก้าสิบเมตร เหวลึกสองร้อยเจ็ดสิบแปดเมตร เหวลึกสองร้อยเมตร เหวลึกหนึ่งร้อยสามเมตร เหวลึกห้าสิบเมตร ระยะของเหวลึกใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆกับร่างกายและแข้งขาของวิทูลที่เหนื่อยล้าขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน ที่ผ่านมาเขาไม่เคยออกกำลังกายเลย เมื่อมาวิ่งเอาเป็นเอาตายอย่างนี้ก็แทบจะตายกันเลยทีเดียว อีกนิดเดียวอดทนไว้ วิทูลกัดฟันวิ่งไปให้ถึงปากเหวลึกนั่น โดยมีเจ้าหมาป่าสามหัววิ่งตามหลัง เมื่อมันเห็นความเร็วของเหยื่อลดลง มันจึงกระหยิ่มยิ้มแล้วกระโดดพรวดเข้าไปด้วยความเร็วหวังที่จะจัดการปิดฉากของเหยื่อในทันที เหวลึกห้าเมตร เมื่อเข้ามาได้ระยะแล้ววิทูลก็ผ่อนแรงลง เป็นจังหวะเดียวกับที่เจ้าหมาป่าสามหัวกระโดดพุ่งเข้ามาอย่างเต็มแรง ตอนนั้นเองที่เขากระโดดทิ้งตัวไปกับพื้นที่อยู่ด้านข้าง ทำให้ร่างของเขากระแทกกับพื้นจนได้รับบาดเจ็บก่อนที่จะกลิ้งต่อไปอีกหลายเมตร ผิวหนังของเขาถลอกจนเลือดไหลออกมา ทว่าร่างของเจ้าหมาป่าสามหัวกลับพุ่งตกลงไปในเหวลึกโดยไม่สามารถหยุดได้ นั่นเท่ากับว่าแผนการของเขาได้ผล คุณสังหารบอสหมาป่าสามหัว คุณ level up สาม คุณได้รับดาบกางเขน คุณได้รับวิชาต่อสู้ด้วยมือเปล่า หลังจากนั้นไม่ถึงนาทีระบบก็แจ้งเตือนเขา อาการบาดเจ็บและบาดแผลทั้งหมดหายไปเป็นปลิดทิ้ง พละกำลังเพิ่มขึ้นจนน่าตกใจ แถมเขายังเห็นดาบที่มีรูปร่างเหมือนไม้กางเขนกลับหัวเล่มหนึ่ง พร้อมกับคัมภีร์ที่มีสัญลักษณ์หยินหยางอยู่บนปกอีกเล่มหนึ่งมาด้วย วิทูลผู้เล่นระดับแปดค่าพลังโจมตี ยี่สิบสี่ ป้องกัน ยี่สิบสี่ มานา ยี่สิบสี่ skill เผ่นป่าราบหนึ่ง สอดรู้สอดเห็นหนึ่งแต้ม skill ศูนย์ คุณจัดการบอสลงไปแล้วตัวคุณจะถูกส่งกลับไปยังโลกแห่งความจริง หลังจากนั้นตัวของวิทูลก็ถูกระบบส่งให้กลับมายังโลกแห่งความจริง เขาตื่นจากฝันโดยที่พบว่าตัวเองยังนอนอยู่บนเตียง เขารู้สึกสดชื่นเป็นอย่างมากเขาไม่เคยตื่นจากการนอนกลางวันแล้วรู้สึกดีขนาดนี้มาก่อนเลย ลุกขึ้นจากเตียงแล้วเดินออกจากห้อง ตอนนี้เป็นช่วงเย็นท้องฟ้าสีส้มที่ทุกคนเรียกว่าเป็นช่วงเวลาผีตากผ้าอ้อม เขาเดินไปเปิดตู้เย็นแล้วเอาน้ำออกมาดื่ม จากนั้นมองไปยังนาฬิกาที่ติดอยู่ผนังของบ้านก็พบว่าตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้ว และอีกไม่นานแม่ของเขาจะต้องกลับมาจากการทำงานแล้วด้วยอย่างแน่นอน รู้สึกสบายตัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย วิทูลพึมพำออกมาพร้อมกับบิดร่างกายเพื่อไล่ความขี้เกียจออกไป ตอนนั้นเองที่เขาคิดว่าตัวเขาควรจะออกกำลังกาย เพราะเขาไม่ออกกำลังกายเลยทำให้ร่างกายที่ผ่านมาไม่ค่อยแข็งแรง เขาคิดว่าหากร่างกายเขาแข็งแรงกว่านี้ คงสู้กับเจ้าหมาป่าสามหัวนั่นได้ง่ายกว่านี้แล้ว คิดได้เช่นนั้นก็เขียนโน้ตเอาไว้ให้แม่ ก่อนจะเอารองเท้านักเรียนมาสวมแล้วออกจากบ้านไปแฮกแฮกเหนื่อยจริงแฮะวิ่งได้ไม่นานเขาก็เกิดอาการเหนื่อยเขานั่งพักนิดหน่อยแล้ววิ่งต่อไปจนเวลาล่วงเลยไปกว่าหนึ่งทุ่มเขาค่อยกลับ วันนี้เขาวิ่งได้ประมาณห้ากิโลแต่ร่างกายก็เหนื่อยอย่างบอกไม่ถูกทว่าเมื่อเทียบกับการวิ่งหนีเจ้าหมาป่าสามหัวแล้วแค่นี้ถือว่าเด็กๆกลับมาแล้วครับวิทูลเปิดประตูเข้าไปก็เห็นแม่ของเขานั่งดูทีวีอยู่ เมื่อเห็นวิทูลก็รีบถามขึ้นด้วยความเป็นห่วงนี่ลูกไปไหนมาแล้วหายไข้แล้วจริงๆหรอได้ยินดังนั้นวิทูลก็ยิ้มแล้วพยักหน้าให้ผู้เป็นแม่ครับตอนนี้ผมรู้สึกสบายดีมากเลยครับผมยังออกกำลังกายได้ดีอีกด้วย วิทูลพูดขึ้นงั้นก็ดีจะออกกำลังกายจะได้แข็งแรงแข็งแรงนะไปอาบน้ำก่อนไปแล้วมากินข้าวแม่ของเขาพูดวิทูลตอบรับแล้วไปอาบน้ำก่อนจะมากินข้าวจากนั้นก็นอนเขาคิดว่าฝันคราวนี้เขาจะทำให้ดีกว่าเดิม เขาจะจัดการพวกมอนสเตอร์แล้วเก็บเลเวลให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ทว่าคืนนั้นเขาหลับไปโดยที่ไม่ได้ฝันอะไรเลยนั่นทำให้รู้ว่าหนึ่งวันเขาสามารถเข้าไปในโลกแห่งฝันร้ายได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น